สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ ITCITY-LOTUS-UTAPAO นะครับ วันนี้แนะนำโปรโมชั่นนะครับ เป็นตัวของ VIVO นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ตัวแรกนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ วาย ศูนย์ สาม นะครับ ตัวนี้มี สอง รุ่นนะครับ จะมีตัว แรม สี่ กิกความจุ หกสิบสี่ ราคาได้อยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ถ้าวันนี้ลูกค้าเปิดเบอร์ True รับส่วนลดค่าเครื่องไปเลยเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ และมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวถัดไปนะครับ ก็จะเป็นแรม สี่ กิกความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาได้อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้ถ้าลูกค้าเปิดเบอร์ ดี แท็ก เนี่ยก็รับส่วนลดค่าเครื่องไปเลยเหลือเพียงแค่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ออกเครื่องได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ถัดมาจะเป็น วาย สิบแปด นะครับ มีตัวแรม แปด ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ราคาได้อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็ถ้าลูกค้าเปิดเบอร์ ดี แท็ก รับส่วนลดค่าเครื่องไปเลยเหลือเพียงแค่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น วาย ยี่สิบแปด นะครับ เป็นแรมจะมี สอง รุ่นเหมือนกันนะครับ จะมีตัวแรม แปด กิกความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาได้อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าลูกค้าเปิดเบอร์ ดี แท็ก อะไรรับส่วนลดค่าเครื่องไปเลยเหลือ สี่พันสามร้อยสอง บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งครับ ถ้าเป็นตัวแรม แปด กิกความจุ สองห้าหก เนี่ยก็ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็วันนี้ก็ถ้าลูกค้าเปิดเบอร์ ดี แท็ก รับส่วนลดค่าเครื่องไปเลยเหลือเพียง ห้าพันหนึ่งร้อยสอง บาทเหมือนกันนะครับ ถัดมาจะเป็นตัว วาย ร้อย นะครับ จะเป็นตัว ห้าจี เริ่มต้นของ VIVO นะครับ ก็จะเป็นตัวแรม แปด กิกความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็ตัวนี้นะครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้ถ้าลูกค้าเปิดเบอร์ ดี แท็ก รับส่วนลดค่าเครื่องไปเลยเหลือเพียงแค่ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม บาทนะครับ ตัวนี้มีผ่อนด้วยนะครับ วางดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ ก็ถัดมานะครับ เป็นตัวแรม แปด ความจุ สองห้าหก นะครับ ราคาจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็ถ้าลูกค้าเปิดเบอร์ ดี แท็ก รับส่วนลดค่าเครื่องไปเลยเหลือ หกพันเจ็ดร้อยเก้า บาทนะครับ ตัวนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ สองพัน บาทนะ เอ้ย มีวางดาวอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ ถ้าลูกค้าจะผ่อนนะครับ ก็ถ้า วี สามสิบ อี เนี่ยก็จะเป็นตัวแรม แปด กิกความจุ สองห้าหก ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้ถ้าลูกค้าเปิดเบอร์ ดี แท็ก เนี่ยรับส่วนลดค่าเครื่องไปเลยเหลือเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อยเก้า บาทนะครับ ก็ตัวนี้ผ่อนดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นตัว วี สามสิบ เนี่ยก็จะมี สอง รุ่นเหมือนกัน ก็จะเป็นตัวแรม แปด กิกความจุ เอ้ย แรม สิบสอง กิกความจุ สองห้าหก ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็วันนี้ถ้าลูกค้าเปิดเบอร์ ดี แท็ก เนี่ยรับส่วนลดค่าเครื่องไปเลยเหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้า บาทนะครับ ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ ก็ถ้าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวแรม สิบสอง กิกความจุ ห้าหนึ่งสอง นะครับ ก็ได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ถ้าราคาเปิดเบอร์ ดี แท็ก รับส่วนลดค่าเครื่องไปเลยเหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ตัวนี้ก็ผ่อนวางดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นตัว วี สามสิบ Pro เนี่ยตัวท็อปของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวแรม สิบสอง กิกความจุ ห้าหนึ่งสอง นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้ถ้าลูกค้าเปิดเบอร์ ดี แท็ก รับส่วนลดค่าเครื่องไปเลยเหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเก้า บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้เข้าร่วมผ่อนนะครับ จะมีแค่เข้าร่วมผ่อนสูงสุดอยู่แค่ตัว วี สามสิบ นะครับ ก็วันนี้ ITCITY-LOTUS-UTAPAO ก็มีโปรโมชั่นนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ